พระสมเด็จบางขุนพรหมเนื้อดินสอเหลืองมีจริงหรือไม่ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงมีพระในลักษณะแบบนี้สะสมอยู่ แต่สิ่งที่อยากชวนดูอยากชวนพิจารณาไปด้วยกันสำหรับ พระองค์นี้คือ เรื่องของคราบ เรื่องของผลึกงอกที่ผิว ลักษณะเหมือนเป็นคราบไขที่ผิวพระแบบนี้ท่านเองคิดเห็นอย่างไร สำหรับผมเองที่ ชื่นชอบสะสมพระสมเด็จไว้หลายองค์หลายลักษณะ ผมเองมีพระที่มีการงอกมีไขที่ผิวแบบนี้ องค์เดียว ซึ่งผมกลับรู้สึกว่าน่าสนใจ อยากชวนท่านมาดูมาพิจารณาด้วยกล้องกำลังขยายสูงมาดูลักษณะที่ผมมองว่าเหมือนกับการงอกที่บางท่านพูดว่าผิวพระสมเด็จมีชีวิต เพราะว่าเรื่องของผลึกที่เราเห็น ลักษณะของคราบขาวที่พูดกันเนี่ยครับ เขาจะมีพัฒนาการที่ผิว การที่พระสมเด็จเป็นสีเหลืองแบบนี้โอ้โหมีหลายตำรามีการพูดถึงมีการกล่าวถึงกันหลายอย่าง เป็น พระเนื้อดินสอเหลือง เป็นพระเนื้อเหลืองฟักทอง บางท่านก็ว่าเป็นเนื้อดินกังสายที่ผสมสีเหลือง เพราะฉะนั้นก็ตามตำราตามที่พูดกันเนี่ยครับ ก็ หลายคนพูดไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าตรงนั้นก็ว่ากันไปครับเพราะว่าเรื่องของตำราเรื่องของการกล่าวถึงเนี่ยโอ้โหหลายคนหลายอาจารย์ เพียงแต่ว่าเมื่อเราขยายดูที่ผิวพระอย่างที่ผมพูดว่าองค์นี้ลักษณะเหมือนเป็นคราบไขที่ผิวเหมือนมีการงอกหรือจะเรียกว่าเป็นคราบกุก็แล้วแต่เนี่ยครับ ปกคลุมที่ผิวค่อนข้างหนาค่อนข้างเยอะ ผมเองเนี่ยได้พระมา โอ้โหหลายหลายสิบปีผมเองก็มีเช็ดล้างทำความสะอาดนิดหน่อย คืออย่างนี้นะครับผมได้พระถ้าเป็นพระที่ออกแนว คราบเลอะๆที่ผิวเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะล้างผมจะเช็ดเพราะด้วยผมล้างเช็ดแบบไม่เสียผิวแล้วผมก็จะใส่ตลับใส่กรอบแขวนบูชาอาราธนาขอได้สัมผัสกับบารมีพระสมเด็จให้เราได้รู้สึกว่าเอ๊มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับการที่เราแขวนบูชาบ้างอันนี้ก็เป็นวิธีการเป็นเทคนิคบ้านๆของคนรักคนชอบอย่างผมอะครับ คือไม่ได้มองว่าเอ๊ะใช่ของที่ตลาดนิยมหรือเปล่าตรงนั้นเนี่ยผมไม่ได้ใช้เรื่องนั้นเป็นเรื่องใหญ่ในการ ดูในการพิจารณาในการแขวนพระอาราธนาพระขึ้นคอผมเองแค่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระอยากเห็นพัฒนาการของเขาว่าเมื่อโดนเหงื่อเมื่อแขวนบูชาแล้วเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง คือหลายๆองค์จะเห็นว่ามีคราบขาวที่บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของขี้เกลือขี้เหงื่อที่เกิดขึ้น เพียงแต่หลายๆองค์มันจะไม่มีแบบนั้นให้เห็นเลยนิ่งสนิทเลย หรือบางองค์ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับปูนพลาสเตอร์ที่ดูเนื้อจะเปื่อยๆเร็ว เพียงแต่สำหรับบางองค์ที่ คราบขาวที่เกิดขึ้นมันสวยงามมันดูแล้วเหมือนกับเราไปส่องขยายหินงอกหินย้อยในถ้ำอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อมีกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้มาดูมาพิจารณาครับ ผม ดูพระเห็นความชัดเจนแบบนี้อยากบอกว่าดูพระสนุก ดูพระได้ความชัดเจนเห็นพัฒนาการเห็นความแตกต่างส่วนใครที่มีเรื่องของตำหนิจุดตายมีเรื่องของเทคนิคในการพิจารณาอะไรต่างๆตรงนั้นก็ แล้วแต่รักแล้วแต่ชอบเลยครับวันนี้เนี่ยเราเห็นพระสมเด็จเต็มแผ่นดินเลยครับมีพระออกมาใหม่ๆเป็นพระที่ประวัติดีเป็นพระที่ดูน่าเชื่อถือเปิดกันมาเป็นหีบๆเป็นลังๆก็มีครับเพียงแต่เราก็ไม่ได้ปรามาสหรอกครับว่าพระแบบนั้นจะเป็นพระย้อนยุคเสียทั้งหมดเพียงแต่ ผมมองว่า ถ้าเป็นพระที่เก่าเป็นพระที่มีอายุเนี่ยเราจะต้องได้เห็นพัฒนาการที่ผิวเราจะต้องเห็นเรื่องของการย่อยสลายของมวลสารซึ่ง การที่สร้างย้อนยุคระดับ สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ยครับยังไงเรื่องของพัฒนาการมีแน่นอนพระยุคใหม่ที่สร้างหลังปี สองพันห้าร้อย เนี่ยเก็บนานเนี่ยที่ผิวพระเนี่ยยังเห็นคราบขาวยังเห็นการงอกการฟูที่ผิวเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็น พระที่ยุคสมเด็จโตท่านสร้างเนี่ยโอ้โหยังไงก็ต้องมีอะไรให้เราเห็นมากกว่าการที่เราไปชี้ตำหนิจุดตายเพราะฉะนั้นวันนี้สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชา อาราธนาในแบบที่เราชอบในแบบที่เรามั่นใจฝากมุมมองไว้ครับ